สวัสดีเราชื่อณัฐิยา เราเพิ่งหายจากการเป็นโควิดนะ เราก็เลยมาถ่ายคลิปชดเชยอาทิตย์ที่ 7 เปิดมาแล้วก็ไปรับเพื่อนที่บ้านเลยนะคะ แล้วเราก็รีบเดินทางไปร้านเลยค่ะ รีบมากเกินไปเพราะว่าร้านยังไม่เปิดเลย นั่งไปสักพักร้านก็เปิดแล้วนะ เปิดร้านมาก็เหมือนเดิมนะ แล้วก็มาเปิดประตูด้านข้างนะคะ เปิดประตูด้านข้างเสร็จแล้วก็เอาจอออกมาเรียงนะคะ เพราะว่าจอหมดแล้ว เราก็เอาจอออกมาเรียงเลย เราจะเรียงกันอยู่4เครื่องนะคะ เรียงเสร็จแล้วก็มาแกะพลาสติกออกแล้วก็ติดป้ายราคาเลยนะคะ แล้วเราก็มาแพ็คตลับหมึกแคนนอนนะคะ แพ็คไปเลย เราก็มาแพ็คคีย์บอร์ด 8122 นะคะ แพ็คของเสร็จแล้วก็มาถ่ายเอกสารนะคะ ถ่ายเอกสารเสร็จพี่เจ้าของร้านก็ใจดีนะคะ ซื้อทุเรียนมาให้พวกเรากินด้วย อร่อยมากๆเลย อร่อยมากๆเลยทุกคน ดูจากหน้าเพื่อนเราสิ อร่อยมาก กินเสร็จแล้วก็ออกมาส่งของนะคะ กินเสร็จก็ต้องทำงานต่อเนาะ อันนี้เราส่งของเสร็จแล้วเรากำลังกลับร้านนะคะ เกียบใส่ด่าเขาแน่ จะถึงร้านแล้วทุกคนจะถึงร้านแล้วแป๊บนึงนะจะถึงแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงทุกคนอีกนิดนึงถึงแล้ว แล้วก็ถึงร้านแล้วนะคะ มาถึงแล้วก็มาปิดประตูด้านข้างลงเลยนะคะ พี่เขามาหยิบกล่องพอดีนะเกือบหนีบมือพี่เขา ปิดประตูเสร็จแล้วก็จะปิดร้านแล้วนะสำหรับอาทิตย์นี้บ๊ายบายค่ะเจอกันอาทิตย์ที่8นะ